ช่วงชีวิตนี้ไม่มีทางตันกับคุณตัน ภาสกรนทีที่จะมาชี้ทางออกให้คุณผู้ชมทางบ้านจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง คำถามในวันนี้ คนส่วนใหญ่ชอบบอกว่าไม่มีเวลา แต่คุณตันงานยุ่งมาก มีวิธีจัดสรรเวลาอย่างไรครับ
มนุษย์ทุกคนไม่ว่าคุณรวยจนผู้ชายผู้หญิง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับ คุณมีเวลาเท่ากันคือวันละ 24 ชั่วโมง แล้ว 24 ชั่วโมง คุณก็ไปทำอย่างใดอย่างเดียวไม่ได้ครับ คุณจะนอน 24 ชั่วโมงไม่ได้ คุณก็นอนเต็มที่ 8 ชั่วโมงสูงสุดให้คุณนอน 12 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง คุณตัดเวลาไปกินไปเดินอะไร คุณอย่างน้อยก็ต้องมีเวลาทำงาน 6 ชั่วโมง หรือทั่วไปเขาทำงานอยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงสำหรับการทำงานมันมีงานให้คุณทำเยอะขนาดนั้นจริงๆไม่มีหรอกครับ ที่บอกว่าไม่มีเวลาเลยเวลาไม่พอสำหรับทำงานเคยส่วนใหญ่แล้วก็คือทำงานไม่เป็นหรือจัดสรรความสำคัญไม่เป็นไม่รู้จักแบ่งเวลาที่ตัวเองมีอยู่นี่ให้มันเหมาะสม ใน 8 ชั่วโมงเราอาจจะมีเวลาสำหรับครอบครัวลูกเวลาทำงานจริงๆแล้วใช้นิดเดียวหรอกครับเราก็เรียงลำดับความสำคัญงั้นงานมาปุ๊บที่สำคัญจากการตัดสินใจซื้อไม่ซื้อลงทุนไม่ลงทุนไปหรือไม่ไปถ้าเป็นธุรกิจจริงๆคุย2 ถึง 5 นาทีก็จบแล้วที่เหลือคุยแบบมีแต่น้ำอ่ะแล้วก็เสียเวลากับมันมากสำคัญกว่านั้นคือผมว่าไม่ได้จัดการกับการที่ให้มันจบคือคุยแล้วไม่จบคาไว้อีกแล้วก็ค้างไว้สะสม ยกตัวอย่างนะผมมีลูกน้องคนเก่าที่ชลบุรีคนหนึ่งทุกครั้งที่ไปเห็นที่โต๊ะเขาคือเหลืออยู่ช่องเดียวเหมือนจานใบเดียวที่จะเขียนหนังสือได้ที่เหลือมันจะมีเอกสารทั้งหมดเลยเอกสารตรงนั้นถ้าไปดูจริงๆแล้วมันเป็นเอกสารที่มันจบไปแล้วคือมันไม่ได้จากการเหลือมาจากการตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วมันเลยไปหมดแล้วส่วนใหญ่เขาประคาไว้เท่านั้นอันนี้อาจจะวางไว้เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีงานเยอะเฉยๆเมื่อผมเคยรู้สึกว่าคนที่ทำงานเป็นจริงๆที่โต๊ะจะไม่มีเอกสารถ้าเอกสารมีเยอะๆส่วนใหญ่คนนั้นจะทำงานไม่เป็นหรือว่าตัดสินใจหรือจัดการไม่เป็น แต่บางเรื่องก็จัดการไม่ได้นะครับก็เลิกกันไปเลยเหมือนผมถ้าโทรมาจะมาคุยเรื่องความเศร้าคือไม่ต้องไปจัดการทุกเรื่องไม่ต้องไปแก้ไขเราเอาทำที่เราทำแล้วได้ตังค์ทำแล้วเรามีความสุข
คุณตันชอบแนวคิดของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งในห้องประชุมของบริษัทนั้นจะมีนาฬิกาจับเวลาตั้งไว้ และกำหนดให้ประชุมแค่ 20 นาที หลังจากนั้นจะมีทีมอื่นมาใช้ห้องประชุมต่อทันที
เนี่ยบางทีห้องบางทีเรานั่งคุย2 ชั่วโมงเนี่ยเพราะเราไม่มีเป้าหมายเราเวลาเราเยอะเยอะไงเราก็เลยคุยไปเรื่อยจริงๆสาระสำคัญมีอยู่แค่20 นาทีทุกครั้งที่คุณคุยกับใคร สมมติคุณคุยกับทนายความอ่ะคือเขาคิดเงินคุณเป็นชั่วโมงงั้นคุณก็ต้องเตรียมตัวก่อนเลยว่าคุณจะพูดอะไรสาระสำคัญที่สุดคืออะไรอย่าเพิ่งนอกเรื่องคุยให้จบแล้วก็จบเพราะว่าคุณคุยต่อไปคุณก็เสียชั่วโมงเลย 2,000 หรือ 20,000 คุณคุยไปสิแม้เวลาของคุณยังเหลือเยอะเลยถ้าคุณคิดว่าทุกครั้งทุกเวลาที่คุณผ่านไปถ้าคุณใช้ให้ไม่เกิดประโยชน์กับการคุณต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยผมว่าเวลาคุณเหลือเยอะเลยการบริหารเวลาคือการจัดลำดับความสำคัญสุดท้ายคือการตัดสินใจอย่างรวดเร็วครับ